สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับสำหรับร้านค้ารถเข็นหรือรถพ่วงข้างนะครับที่จะ ใช้ ปิ้งด้วยถ่านนะครับ ปกติปิ้งแล้วเป็นเตาผ่านะผ่าแล้วก็มีถ่านอยู่ด้านล่างนะครับเวลาปิ้งไปพวกน้ำมันก็จะลงไปโดนเตาไปลงถ่านแล้วก็จะมีควัน ควันเยอะตัวนี้นะครับบางทีเราไปขายที่ชุมชนนะครับหรือโดยเฉพาะในตัวเมืองต่างๆเนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้เทศกิจก็ไม่ให้เอาแล้วนะครับไม่ให้ใช้แบบปิ้งมีควันแล้วครับเอาแบบไร้ควันแบบนี้ดีกว่านะครับอันนี้หนึ่งร้อยลิตรนะครับหนึ่งร้อยลิตรนะครับขาเนี่ยถอดได้นะครับ ขาท่านด้านล่างเนี่ยถอดได้ขาสามารถเก็บไว้ในตัวเวลาขนขนย้ายและเดินทางนะครับส่วนด้านในนะครับเป็นถังน้ำหวานนะครับสังเกตนะครับนี่สีนี้เลยนะครับเราไม่ได้ทาสีอย่างนี้นะคือสีเข้ามาแบบนี้เลยเป็นถังน้ำหวานเขาเคลือบมาแบบนี้เลยนะครับแล้วส่วนด้านในจะมีที่ปิ้งสองชั้นนะครับมีด้านบนกับด้านล่างด้านล่างก็จะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับด้านบนนะครับก็สามารถปิ้งได้เยอะครับ แล้วก็ด้านแล้วด้านข้างสองข้างนะครับซ้ายขวานะครับก็จะมีอ่าเหล็กนะครับเหล็กหนาๆแบบนี้เลยครับสำหรับไว้ใส่ถ่าน นะ กรณีที่ว่าทำไมไม่มีควันนะครับก็คือว่าเราปิ้งอาหารไว้ตรงนี้ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง ส่วนถ่านเราไว้ด้านข้างนะครับเราจุดถ่านด้านข้างนะครับเวลา น้ำมันลงไปก็ลงไปตรงกลางไม่โดนถ่านพอไม่โดนถ่านปุ๊บเนี่ยนะครับเนี่ยเขาเขายกสูงขึ้นมาเลยนะครับไม่ให้โดนถ่าน พอไม่โดนไม่โดนถ่านควันก็เลยไม่เกิดใช่ไหมครับแล้วเวลา ยิ่งดีกว่านั้นคือเวลาเราจะปิ้งปุ๊บเราปิดลงมานะครับพอปิดลงมาปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเตาอบเลยทีนี้นะฮะเหมือนเตาอบเลยมันก็จะประหยัดถ่านนะความร้อนก็อยู่ในนั้นครับไม่หนีไปไหนนะครับประหยัดถ่านด้วยส่วนด้านข้างนี่ครับถ้าเกิดเราจะเร่งนะครับเปิดด้านข้างครับนะมีสองข้างนะแบบนี้นะเปิดให้อากาศเข้าด้านในไปนะครับไฟก็จะแรงขึ้นแต่ถ้าเกิดเรา ประหยัดประหยัดถ่านหน่อยนะครับแค่อุ่นๆแล้วก็ปิดด้านด้านข้างสองข้างนะครับนะส่วนน้ำมันนี่ครับจะลงมาด้านนี้นะครับคุณลูกค้า นี่ครับ ที่แหลมๆนี่นะครับตรงนี้แหละครับน้ำมันจะลงด้านนี้นะครับเพียงแต่คุณลูกค้าหากระป๋อง เก่าๆอะไรก็ได้ครับรองน้ำมันด้านล่างนะครับแค่นี้แหละครับก็จะไม่เลอะเทอะแล้วนะครับและควันก็จะไม่รบกวน สำหรับ รบกวนลูกค้าเรานะครับแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ปิ้งควันเยอะๆเนี่ยเรา ผู้ขายเนี่ยจะอยู่กับ หน้าเตาตลอดนะครับทำให้สุขภาพเราเสียนะครับก็ใช้แบบนี้ดีกว่าครับปลอดภัยทั้งคนขายแล้วก็คนซื้อแล้วก็คนรอบรอบข้างรอบเคียงกันนะครับก็สนใจก็โทรมาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้นะครับเรามีหนึ่งร้อยลิตรสองร้อยลิตรนะครับนี่โชว์หนึ่งร้อยลิตรนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ